สวัสดีครับ ผมเหมกระบี่นะครับ ก็มาให้ความรู้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องสี ทำสีใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆ จะหัดทำสีหรือว่าจะทำสีให้ออกมาสวย ผมแนะนำน้ำยาลอกสีตัวนี้เลยครับ เหล็กอลูมิเนียม แต่ว่าห้ามใช้กับพลาสติกนะครับ พลาสติกไม่ได้นะครับ ใช้กับพลาสติกไฟเบอร์สีรถไม่ได้นะครับ แต่ทุกอย่างที่เป็นเหล็กอลูมิเนียม หรือว่าเหล็กเอนรอยอะไรก็สามารถลอกออกได้หมดเลยนะครับทำสีท่อเอยทำสีฝาเครื่องเอย หรือว่าทำสีทั่วๆไปนะครับ ดีมากครับตัวนี้ แค่จิ้มแล้วก็ทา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 ลงบนวัตถุสดุที่เราจะทำสีอ่ะ นะครับ ดีมากเลยครับ ของ TOP นะครับ น้ำยาลอกสีนะครับยี่ห้อนี้แนะนำเลยครับ เยี่ยม